ในการเริ่มที่จะเอาหนังกลางแปลงปรับปรุงสู่ยุคดิจิตอลเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง
ครับ
คือตรงนี้นะครับเอ่อเป็นความคิดในส่วนตัวของผม เนื่องจากว่าตัวผมเองเนี่ย
ค่ะ
ครับ
โดยอาชีพหลักพื้นฐานของที่บ้านผมเองก็ทำหนังกลางแปลงมายาวนานพอสมควร
อืม ครับ
นะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้เป็นระยะเวลา สี่สิบ ปีเลยทีเดียว
ครับครับ
ค่ะ
และผมเองก็มีความใกล้ชิดกับทางบริษัทผู้สร้างภาพยนตร์ผู้จัดจำหน่ายภาพยนตร์
ครับครับอืม
ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนจำหน่ายฟิล์มภาพยนตร์มาตั้งแต่อดีตแล้ว
อ๋
อืม
นะครับ
อ ครับ
ครับเพราะว่า
ค่ะแล้วตอน
เพราะว่าถ้าเราไม่มีฟิล์มฉายเนี่ยแล้วเราไม่หาทางออกอะไรเนี่ยเราก็จะต้องฉายแต่หนังที่มันเก่าๆ
หนังเดิมๆวนไปวนมาคนก็จะ
อืม อ๋อ ที่ยังเป็นฟิล์มอยู่นะครับ
อ่ะคนก็อาจจะไม่ได้รับความนิยมเหมือนเท่ากับหนังในโรงณปัจจุบัน
ครับครับ
ใช่ครับท่านผู้ชมก็คงจะไม่ชม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จึงมีการคิดค้นแล้วก็หาเครื่องที่มันสามารถมา support กับหนังกลางแปลงได้
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
เรื่องของต้นทุนทุก ๆ อย่างแม้กระทั่งเรื่องการขนส่งก็ดี
ครับ
ครับผม
ก็ทุกอย่าง
อ๋อ
cost ก็จะ save cost มากขึ้น
ใช่ครับผม
ครับครับ
ทีนี้อยากรบกวนย้อนถามพี่นิมิตนิดนึงดีกว่าว่าพอเราตอนแรกที่เรามีข่าวว่าอีก
อืม
สี่ห้า ปีเนี่ยจะไม่มีละหนังกลางแปลง
ครับ
กับการการที่เราผูกพันเป็นธุรกิจครอบครัวมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีณตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
การเปลี่ยนมาใช้ในระบบดิจิตอลนะ
ค่ะ
ชุดเครื่องเสียงอะไรก็เราก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจากระบบฉายที่เป็น
ครับครับ อืม
ระบบฟิล์มมาเป็นระบบดิจิตอลเนี่ยคือชุดเครื่องฉายก็คือต้องเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย
เป็นแค่ชุดเครื่องฉายอย่างเดียวแต่
อ๋อ
ใช่ครับ
เครื่องเสียงทุกอย่าง
เหมือนเดิม
ด้วยความที่ไฟล์มันดีขึ้นเสียงก็เลยจะชัดขึ้น
ชัดขึ้น
ดังขึ้นอืม
อ๋อ
คือเหมือนคือเดิมทีเนี่ยเวลาเราฉายภาพยนตร์กลางแปลงเนี่ยระบบเสียงอย่างที่เราฟังเป็น
ครับ
sound soundtrack หนังเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เราจะได้ยินชัดๆเนี่ยเฉพาะในโรงภาพยนตร์
ค่ะ
อ๋อ
แต่พอเวลาหลังจากที่เรามาใช้ระบบดิจิตอลแล้วเนี่ย
ครับ
เหมือนกับเรานั่งชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์นะครับแต่เราสามารถที่จะหาชมได้ในในหนังกลางแปลง
ครับ โอ้โฮ โอ้โฮ
Mono twenty-nine, Motion Nonstop Channel.